สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ บางครั้งความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือคนใกล้ชิด ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใจหวัง อาจมีช่วงเวลาที่ใครบางคนเลือกจะห่างหายไป เลือกที่จะเงียบ หรือทำให้คุณรู้สึกเหมือนหัวใจถูกทิ้งไว้ลำพัง แต่พลังงานในช่วงนี้กำลังบอกว่า สิ่งที่คุณทุ่มเทด้วยความจริงใจจะไม่สูญเปล่า และคนที่เคยหันหลังให้กำลังจะหันกลับมา ที่ผ่านมาคนวันอาทิตย์อาจเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ห่างเหิน ลูกที่ไม่ค่อยพูดกับพ่อแม่ หรือญาติที่เคยสนิทกันแต่เกิดรอยร้าว สิ่งเหล่านี้ทำให้หัวใจคุณเหมือนขาดชิ้นส่วนสำคัญไป แต่ในความเงียบนั้น คุณยังคงส่งพลังงานแห่งความห่วงใย ความรักที่ไม่ได้เกิดจากการเอาชนะ แต่เกิดจากความจริงใจที่อยากให้ทุกอย่างดีขึ้น และในช่วงเวลานี้ สัญญาณบอกชัดว่าคนที่เคยเดินหนีไปกำลังหันกลับมาหาคุณทีละก้าว เขาอาจจะยังไม่พูดทุกอย่างในทันที แต่คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่นการเอ่ยถามด้วยความห่วงใย การแสดงท่าทีที่อ่อนลง หรือการเริ่มต้นบทสนทนาที่คุณไม่คิดว่าจะได้ยินอีก ความจริงใจที่คุณมีนี่แหละ คือพลังที่ค่อยๆละลายกำแพงในใจของเขา ดวงคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ จึงเต็มไปด้วยโอกาสในการสมานรอยร้าว ความรักที่จริงใจและมั่นคง จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว กลับมามีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นอีกครั้ง คุณอาจจะไม่ได้อะไรที่ยิ่งใหญ่ในทันที แต่จะได้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า การกลับมาหากัน ซึ่งมีค่ามากที่สุดแล้ว
เพื่อจะได้ไม่พลาด การดูดวงฟรีแบบนี้เป็นประจำ ขอแค่ความอนุเคราะห์ กด Subscribe ไลค์แชร์ และคอมเมนต์มาทักกันว่าโดนใจไหม ตามไปดูดวงแบบจัดเต็มกันได้ที่ช่องอสายลมพรหมญาณ ดูดวงฟรี